ครับ วันนี้สวัสดีตอนเช้านะฮะ วันนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปยังสวนส้มที่บ้านแม่แทะนะครับอำเภอสะเมิงนะฮะ ไปกับเด็กๆฮะวันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางกันได้แล้วฮะไปครับเดินทางกันเลยครับสวนส้มบ้านเหนือจากนี่ไปก็บ่ไกลแล้วนะครับ
บกล้าลงหั่นนะ
จะลงพุ่งมาได้เหรอ เหนือว่า นี่นะครับบ้านแม่แหะหมู่ 3ไปทางนี้นะครับ โครงการหลวงแม่แหะนะฮะเราจะไปเติมน้ำมัน
จะลงได้พักขนาดเนี้ย
ได้แต่นู้นพุ่นอ้อมไปพุ่น
นี่เนาะ ไหน
มาแล้ว
ยัง
ลึกไปละ
เฮ้ย
ครับผมแม่แหะ
จอดนี่แน่
ไปกันยาวๆฮะ โอ้ เดี๋ยวบรรยากาศ นี่บรรยากาศ รอบรถขึ้นดอย น้องบนนะฮะ
เจือมันในนี่ จะสามอ่ะ
ก็
เอ๊ะ ลูกยอดเหรียญน่ะ
ไปร้านพอร้านประยุนมาละปีก็มาหยอดเหรียญ หยอดเหรียญมันได้น้อย เหมือนอันนั้น ปั๊ม ทางมีออก นี่ก็เลี้ยวขวา มีป้ายบอกเรียบร้อยฮะสวนส้ม มีรีสอร์ทเลยโอ้โห ยอด ทางดีเนาะ
เออ ใช่
เอเข้าไปบนในแล้วกัน
น่าจะ
เอาละ เอาละ ไอ้หนูนะ นั่งดีๆ ไป มีป้ายบอกพร้อมนะ โอ้ โอ้ ว่านะ เนี่ย ถึงแล้วเนี่ย เอ๊ะ ว่าถึงแล้วเอวอะ โอ้ ว่าอย่างเงี้ย ถึงแล้วเว้ย
ไป
โอ้โห สามารถมีที่แบบถ่ายลงถ่ายรูปได้เลยเว้ย
ถ่ายรูปเหรอ
ถ่าย ถ่ายกะ ถ่ายอยู่แล้ว
เนาะ
ตอนนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สวนส้ม ส้มนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศแถวนี้สักพักนะครับ เด็กน้อยจะซื้อส้มฮะ
อันนี้ 200
โอ้ เกรดดีๆ ทั้งนั้น ดู จิ้มเลยก่อน
เลือกเอา
เลือกเลย
อ๋อ ใส่กับใส่เลยเหรอ
ลูกเดียว ลูกเล็กเลยจ้ะ
100 บาท เต็มถุง
เต็มถุงจ่ายกันเอ้ย
50 บาท
50 บาท 50 บาท สามแก้มไม่กัน
บรรยากาศภายในนะ มีทั้งห้องนงห้องน้ำ มีอะไรหมด มีบ่อปลาด้วย นี่ขึ้นได้เหรอ พอนี่ การมาถ่ายรูปได้นะฮะนี่ ใครสนใจมาได้ฮะ แม่แพะ อำเภอสะเมิงฮะ ถ่ายรูปได้ สวนส้ม มีที่พักด้วย กางตรงกางเต็นท์ได้หมด บรรยากาศเย็นสบายฮะ นี่ครับ
มันย่อยสลายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ดู ส้มนี่ลูกใหญ่
มันบ่ลืมต้นตะกะบะ ส้ม
เย็นแต๊เนาะ อยู่ในสวนส้มเนี่ยเนาะ
กี้เขาลืมจวนเขามา
เนี่ย จะลองชิมให้ดู รสชาติจะเป็นจะได หวานหรือว่าส้ม เปรี้ยว
หวาน
เป็นได หนู
ออกกล้องเลย
ออกกล้อง
โชเล่ โชเล่ โชเล่
ลองชิมดู รสชาติ
มีหมอต่อมู บ๊ายบาย
เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน อร่อย นี่ฮะ พาเด็กๆ ชมบรรยากาศฮะ ดู มีตี้ไหนแบบวิวเด็ดๆ เหรอ ตี้ถ่ายรูปดีๆ เหรอ ไปเซาะถ่ายรูปอะ
เออ ไปบ่ อันเนี้ย เฮาต้องปิ๊กเตื้อ ไปเซาะถ่ายรูปก่อน
มาโคตรในให้เลยเนาะ ครับ ต่างโซ่ออกไปเนาะ สภาพรถสุดยอดแต่ อากาศนี่ดีฮะ เดี๋ยวล่ำลาด้วยบรรยากาศเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ
มีหมอต่อมือมือ